IPO คืออะไร หลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่า IPO นะคะ หรือ Initial Public Offering แล้ว IPO เนี่ยคืออะไร มาดูสรุปแบบเข้าใจง่ายๆจากคลิปนี้กันค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสำหรับช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจที่เกี่ยวกับเรื่องหุ้น แล้วก็กองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ IPO ย่อมาจาก Initial Public Offering ก็คือหุ้นที่ ออกขายให้กับประชาชนทั่วไปในครั้งแรก ก่อนที่จะมีการเข้าซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นเอง เดี๋ยวเรามาเข้าใจเรื่องนี้จากเรื่องราวของบริษัทมานีกันค่ะ บริษัทมานีจำกัดเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านส้มตำเป็นบริษัทที่มีทั้งหมด 100,000 หุ้น หุ้นละ 100 บาท มีทุนจดทะเบียนเนี่ยก็คือ 10 ล้านบาทนั่นเอง มีมานีเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการคนเดียวก็คือถือทั้งหมด 100,000 หุ้นเนี่ย 100% ต่อมาเนี่ยบริษัทมานีเนี่ยอยากได้ทุนมาเพิ่ม เพื่อที่จะขยายสาขาของร้านส้มตำเพื่อจะได้เปิดขยายสาขาทั่ว AEC ซึ่งทางที่จะได้เงินมาเพื่อขยายกิจการเนี่ยก็จะเหมือนทั่วไป อย่างแรกก็คือไปกู้ยืมมา อาจจะกู้ยืมจากสถาบันการเงิน กู้ยืมจากคนรู้จัก ซึ่งบริษัทมานีเนี่ยก็จะอยู่ในฐานะของลูกหนี้ ส่วนคนที่ให้กู้ยืมเงินมาเนี่ยก็จะอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย แล้วก็เงินต้นที่จะต้องชำระคืนตามกำหนด เพราะว่า อยู่ในฐานะของเจ้าหนี้และลูกหนี้นั่นเอง อย่างที่2ก็คือขายหุ้นเพิ่มทุน ซึ่งก็จะเป็นการเหมือนหาคนมาช่วยออกเงินเพื่อมาขยายกิจการ คนที่จ่ายเงินเข้ามาเนี่ยก็จะมาอยู่ในฐานะของเจ้าของร่วม อารมณ์เนี่ยก็จะเหมือนกับเวลาเราหุ้นกับเพื่อนในการทำร้านอาหาร เพื่อนหรือหุ้นส่วนเราเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนจากส่วนแบ่งกำไรที่บริษัททำได้นั่นเอง มานีเนี่ยก็ตัดสินใจเลือกเสนอขายหุ้นเพิ่มทุน เพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยมาช่วยกันใส่เงินเข้ามา แล้วก็แบ่งความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นคนอื่นๆเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทมานีตามสัดส่วนเงินที่ใส่เข้ามา โดยมานีบริษัทมานีเนี่ยก็เพิ่มทุนจดทะเบียนจาก 10 ล้านเนี่ยเป็น 20 ล้าน หุ้นละ 100 บาท ซึ่งก็จะมีหุ้นทั้งหมดกลายเป็น 200,000 หุ้น เพราะฉะนั้นบริษัทมานีเนี่ยก็นำหุ้นที่เพิ่มขึ้นมา 100,000 หุ้นเนี่ยไปเสนอขายกับเพื่อนๆและคนรู้จักว่ามีใครจะสนใจซื้อเพื่อมาเป็นเจ้าของร่วม บริษัทเนี่ยจะได้นำเงินทุนอันเนี้ยที่ได้มาจากการขายหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยไปขยายกิจการต่อได้ ซึ่งมานะชูใจปิติปรีดีเนี่ยก็เข้ามาซื้อหุ้นของมานีคนละ 25,000 หุ้น ก็คือขายได้ทั้งหมด 100,000 หุ้น บริษัทมานีเนี่ยก็จะได้เงินเพิ่มเข้ามาในบริษัทอีก 10 ล้านบาท เพราะว่า 100,000 หุ้นหุ้นละ 100 บาท บริษัทมานีเนี่ยก็สามารถนำเงิน 10 ล้านบาทเนี่ยเข้าไปนำเงินตรงนี้ไปขยายกิจการได้ โดยไม่ต้องเสีย เรื่องของดอกเบี้ย เพราะว่าไม่ได้อยู่ในฐานะของเจ้าหนี้ลูกหนี้ แต่อยู่ในฐานะของเจ้าของกิจการร่วมกัน แต่ก็จะเห็นว่าสัดส่วนการเป็นเจ้าของของมานีเนี่ยก็จะลดลงไปเป็น 50% เพราะจะมีมานะเป็นเจ้าของอีก 12.5% ชูใจปิติปรีดีก็เป็นเจ้าของอีกคนละ 12.5% นั่นเอง จากเดิมที่มานีเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทคนเดียว 100% ก็เริ่มมีเจ้าของร่วมมีหุ้นส่วนเนี่ยเข้ามา ถ้าบริษัทมานีเนี่ยใหญ่พอและเข้าเกณฑ์ของกลต.เนี่ยบริษัทมานีเนี่ยก็สามารถเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนครั้งแรกเนี่ย แก่ประชาชนทั่วไปได้ ไม่ใช่แบบในตัวอย่างที่ขายให้เฉพาะคนที่รู้จักกันเท่านั้นไอการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนครั้งแรกแก่ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่า IPO ซึ่งบริษัทมานีเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากบริษัทมานีจำกัดกลายเป็นบริษัทมหาชนแทน ในการทำ IPO นั้นเนี่ยก็จะมีบุคคลต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องบุคคลและก็ส่วนงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน ผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ ที่ปรึกษากฎหมายผู้ตรวจสอบบัญชีสำนักงานคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.รวมถึงตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจากบริษัทเสนอขายหุ้น IPO ให้กับบุคคลทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะมีการนำมาจดทะเบียนเพื่อให้มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสามารถที่จะซื้อขายเปลี่ยนมือความเป็นเจ้าของได้ อย่างเช่นหุ้น CRC ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักคุ้นเคยกับแบรนด์ของเซ็นทรัลนะคะ CRC เนี่ยก็คือบริษัท Central Retail Corporation ก็ได้เปลี่ยนเป็นจำกัดมหาชน ซึ่งเปิดเสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือที่เราเรียก IPO เนี่ยซึ่งเราสามารถจองซื้อได้ในช่วง 29 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ 63 ที่ผ่านมา และบริษัทเนี่ยก็ได้เข้ามาจดทะเบียนให้สามารถซื้อขายในตลาดหุ้น หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2563 ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจว่ามีหุ้น IPO อะไรบ้าง สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลของบริษัทเหล่านี้ได้เนี่ยจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำลิงก์ให้ใต้วิดีโอนี้เผื่อใครสนใจลงทุนเกี่ยวกับหุ้น IPO ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหุ้นตามแนวพื้นฐาน การอ่านงบการเงิน การคัดเลือกหุ้น การประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ย ก็สามารถลงทะเบียนเรียนในคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR ได้นะคะ เป็นคอร์สที่ทำร่วมกับ Skill Lane ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ